นี่นะครับเพื่อนๆคืนนี้เราจะนอนที่ห้องน้ําแข็งวิธีการนอนก็คือหนึ่งใส่ชุดรองจอรเสื้อผ้าอุ่นๆมาแล้วก็ถวมวสูงถุงนอนชั้นแรกก่อนเข้าไปอนี่นะครับเร็วไอขึ้นทั้งตัวยังขึ้นไหนวะไอสีฟ้าขึ้นสุดปลายยัง <S 2> <S 2> <S สเสร็จแล้วอ่านอนลงไปนี่เข้าห่มเว้ย เอาตัวเข้ามาในนี้หัวอยู่นิ่งนี่เอาหัวเนี่ยขึ้นไปไห้บนหมอนเออขึ้นมาอีกนี่เห็นไหมนี่เป็นฮูดเนี่ยตรงนี้เป็นฮูดมันเออแล้วตัวเข้าไป,น,ไปนอนแล้วเนี่ยนี่นะครับวิธีการนอนนะครับแล้วเราก็รูดซิปขึ้นไปเรา <c oughs> สอบไวไ้ในล้วมันไม่เน้นยันลูดซิปขึ้นไปด้วย เออว่ากลัวคนวิธีการไขี่รถมาไอ้น้องเขาขี่โอ้ยขี่ดีมากขี่จนกูปวดหลังเลยห้องนี้เขียนว่าอะไรครับเพื่อนๆไอ้ v e y o ยูใช่เหรอเขียนว่าอะไรวะิฟยูทูเ e ิฟยูทูอะไรอ่ะ the ice เอ้ยแล้วยูท t บเ e อะ e e ส e เอเขาบอกว่าถ้านอนแล้วได้ได้นี่ด้วย tot คืออะไรอะ่ะได้แล้วนกอ๋อน่าจะเป็นสปอนเซอร์มันหรือเปล่าวะไอ o t โฮเทลอ่ะเออมน่ใช่ออ่ะเสร็จยังเนี่ย เอาไปให้สุดแล้วเอาหัวไว้ข้างบนนี่หัวเนี่ยหัวเอา <ไม S 2> หัวเข้ามหมอ,น,อนเปียกเอาดูเสื้อนี่เปียกอ่ะน,นุกไม่ต้องไว้ข้างบนหัวหัวพุ่งเ,เ,เ,เปียกไม่เปียกเลยไว้ตรงกลางก็ได้ถ้างั้นอะเอเอกลม <ง S 1> แบกได้ <S <S <S> เสียถาบาอินเรื่องแบกอิ่มมามากินน้ำเค้กน้ำชาเนี่ยอะไร อาแล้วมุ้ยนอนนะเก้งพี่งอ่ะให้พี่เข้าไปอยู่ในถุงนอนให้เป็นนอนก่อนเออเห็นยศกูแล้วเนี่ยเออนั่นแหละเอามือเข้าไปหัวพี่ไม่ได้เอาออกมาคลุมอ่ะเนี่ยเอาตัวลงไปอีกเอาตัวลงไปอีกเนี่ยเอาหัวเข้าไปในนี้ เอาหัวยังไม่พอลองไปอีกแอน